อันนี้ก็อยู่น้ำกันเรานะครับแต่ว่ามันสิมี เรามีแผนอยู่ถูกไหม
บอกเลยว่า
เออ เรามีแผนอยู่ครับตอนนี้มันก็ยังจะมีงานงานใหญ่อยู่สองสองงาน ในปีนี้
มันมันมันยังอันนี้อยู่
มันมีหลายอย่างที่สิแบบสิเซอร์ไพรส์
ทั้ง ทั้งงานเท่าพร้อมกับกับงานเท่ากับอะทั้งทั้งปีแหละเนาะที่เราทำทั้งปี
รับ รับไปแล้ว
ใช่เรารับไปแล้วแล้วก็ งานบุญอีกนะคะ หลายอย่างเลยอ่ะ แต่แรกสิเป็นหกเจ็ดอีหลี
ถ้าถ้าถ้าหกเจ็ดปุ๊บก็คือตามดวงเลย
ตามตามคำทำนายเลยนี่
คือหมอดูคนนั้นคือแม่นมากเลย แม่นตั้งแต่คิดว่าข่อยสิได้มาเป็นแฟนเจ้าแล้วล่ะ
นี่
แล้วก็บอกว่าจะได้แต่งงานปีหกเจ็ดอันนี้คือพี่ก็เคยพูดนะ เหมือนกับเราเคยพูดให้แฟนคลับฟังหรือเปล่า
ใช่พูด
แต่คือปีนี้แบบ จริงๆเพื่อเขากับ เขาก็คือต่างคนต่างมั่นใจกันเนาะจังกล้าแสดงออกแล้วก็บอกว่าเป็นแฟนแล้วก็อยู่ด้วยกันแบบนี้แต่ว่าการแต่งงานน่ะมันก็คงจะเป็นการแบบเราต้องเตรียมตัวเป็นอย่างดีเพราะว่าคิดว่าจะแต่งแล้วจะให้แฟนคลับมาหมดเลย
ใช่ ทุกคนต้องมา
เออ
เราก็เลยคิดว่าเออมันก็มันมันก็เลยน่าจะ
มันต้องได้เตรียมตัว
มันน่าจะต้องเตรียมดีเตรียมเตรียมงานพร้อม อันนี้ขนาดคิดไว้คร่าวๆนี่ก็ยังคิดหาหมองว่า
มันต้องมีเวลา
สถานที่อ่ะคือมันยังไงมันถึงจะพออย่างเงี้ย
นั่นแหละ คือคืออยากให้แบบมาร่วมพลังแบบให้เห็นพลังเฉยๆนะแต่จริงๆแล้วก็คือกับมันก็อยู่น้ำกันเราไหมนี่ไหมพี่น้อง
เออแม่ มันก็มีหลายคนมาบอกว่าเอ้ยแบบ อ่า อยู่น้ำกันแต่งน้ำกันแต่งละบอจังสันจังสี่คือมันกะ คือคือจริงๆอะเราเราเรามีแผนมีแผนที่ที่วางกันไว้อยู่แล้วแล้วเราก็คุยกันแล้วเนาะ มันมันมันก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมของเราว่า ว่าเราจะยังไงแต่ถ้าไม่มี
อย่างอื่นมันพร้อมอยู่มันบ่พร้อมใช้เวลากัน
แมนแมนคือเฮาไปเฮ็ดงานแหมพี่น้องเฮาเฮ็ดงานซุมื้อ นี่ขนาดสิเฮ็ดบุญนี่ยังคิดยากอยู่นี่ว่าสิ ไม่น่าได้ไปเตรียมงานนี่กัน ต้องมานะคะ
อ๋อ
อย่าลืมกดลิงก์ที่ปักหมุดนะคะ ฝากแชมพูบอสแคร์ไว้ด้วย เริ่ม เริ่มแบบว่าตะเกียกตะกายหา <laughs> ผ้าห่มหาเอียงเลย อืม
ตะเกียกตะกายพะนะ ก็บอกเกินไป
ตะเกียกตะกาย เอา
เป็นคู่ที่อยู่ง่ายกินง่าย
เอ้าบ่ได้ยากเรื่องสีอีหลีเนาะ ว่าแต่มีแนวกินว่าแต่หิวมามีแนวกินอีหยังก็กินได้เบิดอยู่
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ง่วง ปัญหา
แก้ปัญหาจั่งใด
ก็คือต้องนุ่งนอน
สอพาลูกไปนอนเด้ลูก โอ้ยห่าข่อยมีลูก ไปนี่ข่อยจักสิเบิ่งไผล่ะพี่น้อง ข่อยสิได้บายลูกบ่บุ
เลี้ยงง่ายเนาะเด็กศิริชัยกินแล้วนอน อย่าลืมไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านมิตรสัมพันธ์ครับผม ยิ่งกว่าดูหนัง ยิ่งกว่าดูหนังดีกว่าอีกมักคัก
<laughs>
โอเคครับ เดี๋ยวเราลาทุกคนไว้แค่นี้นะฮะ
ค่ะ
ผมก็เจอกันในกลุ่มปิดนะครับผม อันนี้ก็อยู่น้ำกันเราไหมครับแต่ว่ามันสิมี เรามีแผนอยู่ถูกไหม
บอกเลยว่า
เออ เรามีแผนอยู่ครับ ตอนนี้มันก็ยังจะมีงานงานใหญ่อยู่สองสองงาน ในปีนี้
มันมันยังอันนี้อยู่
มันมีหลายอย่างที่สิแบบสิเซอร์ไพรส์
ทั้ง ทั้งงานเท่าพร้อมกับกับงานเท่ากับอะทั้งทั้งปีแหละเนาะที่เราทำทั้งปี
รับ รับไปแล้ว
ใช่เรารับไปแล้วแล้วก็ งานบุญอีกนะคะ หลายอย่างเลยอ่ะ แต่แล้วสิเป็นหกเจ็ดอีหลี
ถ้าถ้าถ้าหกเจ็ดปุ๊บก็คือตามดวงเลย
ตามตามคำทำนายเลยดิ
คือหมอดูคนนั้นคือแม่นมากเลย แม่นตั้งแต่คิดว่าข่อยสิได้มาเป็นแฟนเจ้าแล้วล่ะ
ดี
แล้วก็บอกว่าจะได้แต่งงานปีหกเจ็ดอันนี้คือพี่ก็เคยพูดนะ เหมือนกับเราเคยพูดให้แฟนคลับฟังหรือเปล่า
ใช่พูด
แต่คือปีนี้แบบ จริงๆเพื่อเขากับ เขาก็คือต่างคนต่างมั่นใจกันเนาะจังกล้าแสดงออกแล้วก็บอกว่าเป็นแฟนแล้วก็อยู่ด้วยกันแบบนี้ แต่ว่าการแต่งงานมันก็คงจะเป็นการแบบเราต้องเตรียมตัวเป็นอย่างดี เพราะว่าคิดว่าจะแต่งแล้วจะให้แฟนคลับมาหมดเลย
ใช่ ทุกคนต้องมา
เออ
เราก็เลยคิดว่าเออมันก็มันมันก็เลยน่าจะ
มันต้องได้เตรียมตัว
มันอาจจะต้องเตรียมดีเตรียมเตรียมงานพร้อม อันนี้ขนาดคิดไว้คร่าวๆนี่ก็ยังคิดหาหมองว่า
มันต้องมีเวลา
สถานที่อ่ะคือมันยังไงมันถึงจะพออย่างเงี้ย
นั่นแหละ คือคืออยากให้แบบ มาร่วมพลังแบบให้เห็นพลังเฉยๆนะแต่จริงๆแล้วก็คือกับมันก็อยู่น้ำกันเราแหม่นี่แหม่พี่น้อง
เออแม่ มันก็มีหลายคนมาบอกว่าเอ้ยแบบ อ่า อยู่นำกันแต่งนำกันแต่งแล้วบ่จั่งซั้นจั่งซี้คือมันก็ คือคือจริงๆอะเราเราเรามีแผนมีแผนที่ที่วางกันไว้อยู่แล้วแล้วเราก็คุยกันแล้วเนาะ มันมันมันก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมของเราว่า ว่าเราจะยังไงแต่ถ้าไม่มี
อย่างอื่นมันพร้อมอยู่มันบ่พร้อมใช้เวลากัน
แม่นแม่นคือเฮาก็เฮ็ดงานแหมพี่น้องเฮาเฮ็ดงานซุมื้อ นี่ขนาดสิเฮ็ดบุญนี่ยังคิดยากอยู่นี่ว่าสิ <laughs> เวลาใดไปเตรียมงานคือกัน
ก
ต้องมานะคะ
็